ของล่วงหน้าไปก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ เดินมากเลยนะลูก
MC 4เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
3 3 3 3
สวัสดีค่ะสวัสดีของน้องนะคะวันนี้
เราอยู่ตรงนี้นะ
พี่เป้า พร้อมกับ Tono ด้วยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ Tono ของเรานะคะได้ให้ทุกท่านค่ะได้มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่พร้อมๆกันค่ะกับไวตามิลค์นะคะสูตรข้าวบาเล่และมอลต์ค่ะและก็เพิ่มปริมาณด้วย จากปกตินะคะ300มิลลิลิตรนะคะเราก็เพิ่มให้อีกนะคะเป็น330มิลลิลิตรนั่นเองนะคะให้คุณได้อิ่มอร่อยแบบจุใจกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมอบให้กับทุกท่านเลยนะคะให้คุณได้มาร่วมชิมกันค่ะแล้วก็รสชาติเนี่ยนะคะจะหวานกำลังพอดีค่ะนะคะไม่มีน้ำตาลนะคะน้อยกว่า 5.5% เท่านั้นนะคะและก็ยังไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ให้คุณได้มาร่วมนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพร้อมกันพร้อมกับคุณค่านะคะจากน้ำนมถั่วเหลืองนั่นเองค่ะจากไวตามิลค่ะ สำหรับคุณประโยชน์ต่างๆนะคะน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยหลายท่านเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ โปรตีนสูงนะคะและก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของ ลดการเกิดโรคมะเร็งเต้านม
น่ารักเอ้ยใครวะบัง
ค่ะ ก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายต่างๆอีกมากมายนะคะแล้วก็สำหรับคุณค่านะคะจากข้าวบาเล่และก็มอลต์นะคะยังทำให้คุณค่ะได้ นะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งนะคะได้อิ่มท้องตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับหนึ่งขวดอิ่มกำลังพอดีแบบนี้นะคะแต่ถ้าสนใจค่ะเดี๋ยวคุณนะคะได้เลือก3ขนาดกันนะคะขนาดแรกค่ะกับ size big เลยนะคะ size big เป็นแบบกล่อง size big นะคะเป็นแบบกล่องขนาด330มิลลิลิตรค่ะ นะคะก็จะให้คุณได้อร่อยจุใจในราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะคะราคาลดลงด้วยจากปกติ12 บาทนะคะขนาดก็เพิ่มราคาก็ลดแบบนี้แล้วนะคะและที่สำคัญค่ะคุณประโยชน์มากมายวิตามินนะคะถึง15 ชนิดค่ะมีโอเมก้า3 6 9นะคะช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองนะคะ ไปชิมกันมากเลยตอนนี้ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ มีที่คาดผม Tono ด้วยเหรอคะสุดยอดค่ะคุณพี่ถ้าเป็นไปได้ค่ะที่คาดผมไวตามิลด้วยสักอันนะคะ Tono จะปลื้มมาก คุณพี่คะแล้ววันนี้ใครที่มีโทรศัพท์มือถืออย่าลืมค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณนะคะได้ไป สต์ลงใน Facebook
พาเดินเลยพาเดินเลยพาเดินเลย
สำหรับภาพบรรยากาศในนี้นะคะสำหรับใครที่ไปโพสต์นะคะใน Facebook ของไวตามิลคุณจะได้ร่วมลุ้นนะคะรับบัตรชมภาพยนตร์ทุกท่านเลยค่ะ
พาดึงเลยดึงเชิญเลยบอก
เรามีแจกกันเยอะเลยนะคะ ใครที่เก็บภาพบรรยากาศของเราในวันนี้เอาไว้นะคะ ไปร่วมลุ้นกันค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ สามขนาดด้วยกันนะคะขนาดแรกขนาดนี้ค่ะ330 มิลลิลิตรนะคะและที่คุณได้ชิมอยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นขนาด มิลลิลิตรค่ะเป็นไซส์ to go นะคะ300 มิลลิลิตรนะคะยิ่งแช่เย็นยิ่ง ดื่มกันแบบเย็นๆแบบนี้
ไม่เคยเลย ไม่เคยไปถึงน้องนี้นะ
มิลลิลิตรค่ะขนาดกลาง
เชิญเชิญเชิญ มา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 ลูกลูกลูก
ใครที่ถ่ายรูปแล้วนะคะอย่าลืมนำไปที่เฟซบุ๊กของไวตามิลด้วยนะ
รบกวนนิดนึงครับให้ลูกสาวผมหน่อยครับ ใกล้ๆเลยครับไม่ต้องเขิน
สาวคนนี้ทุกท่าน
กินแล้วจะโตนะ
นะคะ
นะครับ
ให้คุณได้เห็นถึงความสดชื่นนะคะแล้วก็ความอร่อยนะคะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
หนึ่ง สองสามยิ้ม โอเคขอบคุณครับ กินด้วยสิ
ออกแล้ว
ได้เลยครับได้เลยจ้ะ
นี้ค่ะ ท่านนะคะที่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้มา ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับไวตามิลค่ะอย่าลืมไปโพสต์กันนะคะที่ Facebook ของไวตามิลด้วยนะคะเพื่อที่จะรับบัตรชมภาพยนตร์นะคะ
จะไปกันแล้วเลยครับสามคนนี้ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ
จากไวตามิลค่ะมอบให้นะคะหลายท่านหลายใบเลยนะคะหลายรางวัล